วันนี้มากันมาอยู่ที่ราษฎร์พัฒนา 35 นะครับ ช่วงเขตสะพานสูงมาอยู่ตรงจุดที่เรียกว่าตลาดบินดาวูดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในละแวกเนี้ยมีร้านอาหาร halal อะไรบ้างไปครับ ร้านแรกครับรอบีอาไก่ทอด มีทุกส่วนของไก่ วิงแซบก็มีครับ ร้านที่ 2 ครับ สุชาดาแกงใต้ เมนูแกงหลากหลาย ขนมจีนก็มีเหมือนกันครับ ร้านที่ 3 ครับ จูดาส้มตำเมนูอาหารอีสานมีพร้อมครับร้านนี้ ร้านที่ 4 ครับฮัตยาเตฟาติมาเมนูโจ๊กก๋วยจั๊บ ราคาสบายกระเป๋า แวะมาฟินได้ครับ ร้านนี้ที่ 5 ครับ น้ำแข็งใสหวานเจี๊ยบ หวานไหมไม่รู้ แต่แม่ค้ายิ้มหวานครับร้านนี้ ร้านที่ 6 ครับอาอิซารสเด็ดครับข้าวหมกข้าวมันซุปเนื้อ มี 3 สไตล์ให้เลือก ร้านที่ 7 ครับนิกับบังของทอด เต้าหู้ กุ้ยช่าย มีเมนูสารพัดของทอด แวะมาจิ้มเลือกกินกันได้ครับ ร้านนี้ ร้านที่ 8 ครับ ไก่ย่าง 3 พี่น้อง เมนูไก่ย่างไส้กรอกข้าว แล้วก็ลูกชิ้นปิ้ง มีพร้อมครับร้านนี้ ร้านที่ 9 ครับ Bake and Fry คาปูโยดับ ตัวจริงเรื่องเบเกอรี่ เมนูเครปก็มีด้วยนะครับ ยังไงใครแวะมาสั่งกินกันได้ อบจากเตาร้อนๆร้านที่ 10 ครับยีดี้ชื่อนี้มีแต่ของอร่อยครับ เมนูก๋วยเตี๋ยวแกงก็มีด้วยนะครับ แต่เมนูเขาขายเยอะมากนะ ร้านนี้ชอบกินอะไรมาสั่งกันได้ ร้านที่ 11 ครับ คอครกขนมครกกะทิสด ราคาเริ่มต้นแค่ 20 บาท ร้านที่ 12 ครับ บ้านโรตีบายซุนนะ มีทั้งเมนูโรตี มัตตบะ ใส่นมใส่ไข่ใส่ใจด้วย ร้านที่ 13 ครับ ขนมเบื้อง หวานหอม กรอบสุดในดุนยาครับ ร้านที่ 14 ครับซาลีนาข้าวเหนียวมะม่วง หวานมันถึงเครื่องข้าวเหนียวมะม่วงของแท้ครับ ร้านนี้ร้านที่ 15 ครับ อันซอรีกะหรี่ปั๊บร้านนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 สไตล์นะครับกะหรี่ปั๊บข้าวเหนียวมูนมะม่วง แล้วก็ข้าวราดแกงครับ เลือกกินกันได้ข้าวหวานครบจบครับ ร้านที่ 16 ครับจำปาดะบังหนวด ลูกกลมๆกรอบๆนุ่มๆ อยู่ภายในนะครับร้านที่ 17 ครับครัวแซ่บบังซ้อน เมนูตามสั่ง เมนูก๋วยเตี๋ยว มีครบทั้ง 2 สไตล์เมนู เมนูผัดไทยก็มีด้วย ใครอยากกินแวะมาครับ ร้านที่ 18 ครับบารากัตเดย์ร้านนี้จะมีทั้งเมนูชากาแฟ แล้วก็ข้าวหมกนะครับ แนะนำให้มาช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ ร้านที่ 19 ครับมะพร้าวซีรอ ร้านนี้เนี่ยจะมีทั้งไอศครีมโยเกิร์ตปีกส่ง มะพร้าวเป็นลูกๆปีกส่งน้ำบูดูด้วยนะครับ ใครสนใจก็มาซื้อได้ครับ นี่คือ 19 ร้าน halal ที่ยูซุปมาแล้วเจอนะครับ ในย่านตลาดบินดาวูดราษฎร์พัฒนา 35 บางร้านก็อาจจะมีปิดนะครับ วันนี้ยังไงใครที่แวะมาก็เดินมาเที่ยวได้นะครับ มีทั้งในตลาดแล้วก็ตรงข้ามตลาดฝากด้วยครับ พิกัดร้าน halal อีกหนึ่งร้านที่มากันมาถึงแล้วครับ วันนี้